สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบของเรานะคะ วันนี้ยายหนอมก็จะพาเพื่อนๆ เฮามาเก็บผักสะเดาเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า ผักสะเดานอกฤดูจ้าพี่น้อง บ่ได้ว่าฤดูใดเลยจ้าเพื่อนๆ จ้า ต้นนี้จะแม่นคุ้มค่า คุ้มค่าค้ำคูณแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้า ได้กินทั้งปี บ่ได้ติว่าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนจ้ะ นางสิออกอยู่ทั้งปีจ้าเพื่อนๆ จ้า มาเก็บผักกะเดานำกันเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า เป็นพุ่มเป็นพวงเลยจ้ะพี่น้องจ้า เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ออกให้กินตลอดจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ มื้อนี้ยายหนอมกะสิเฮ็ดป่นปลาเนาะจ้ะเพื่อนๆ มาเก็บไปลวกกับป่นปลานำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า มีหลายเติบอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ มีหลายเติบอยู่ ต้นนี้พอดีพอดีจ้ะพี่น้องจ้า บ่ขมหลาย บ่จืดเกินไปจ้ะเพื่อนๆ บ่ขมหลายเด้จ้ะพี่น้อง พอดีกิน พอดีกิน มีตลอด บ่ว่าสิหน้าใดยามใดจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นเป็นสะเดาทวายว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้า เป็นสะเดาทวาย ซั่นก็บ่แม่นสะเดาจืดๆ เด้ พอดีขมอำลำนะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายหนอมกะมีแต่ไป มีแต่ไปแล้วล่ะ บ่ได้แหงนหน้าขึ้นเบิ่งจ้ะพี่น้อง บานแล้วก็มีจ้ะเพื่อนๆ จ้า เบิ่งแหน่ บานดอกบาน ดอกบานหอมตึงๆ อยู่จ้ะเพื่อนๆ จ้า เป็นตาสะออนคักหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งในแต่ละทวนแต่ละดอกจ้ะเพื่อนๆ จ้า แต่ละพวงเนาะ บานแล้วก็มี ยายหนอมก็ลืมเบิ่งลางเทื่อก็ได้เนาะ ก็ครอบยากเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ยากเข้าแต่สวนล่ะ ทั้งๆ ที่ต้นผักกะเดาก็อยู่หน้าบ้านนี่จ้ะพี่น้อง คันบ่ได้แนมขึ้นเบิ่ง บ่ได้แหงนหน้าขึ้นเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ล่ะ ได้ปลา มีปลาเนาะ มีปลาช่อนตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่ง ยายหนอมก็เลยสิเฮ็ดป่นว่าซั่น หาผักมากับป่นก่อนนะ ว่าซั่น จั่งใดจั่งค่อยมาเบิ่ง มื้อนี้บานแล้วก็มีจ้ะพี่น้องจ้า บานแล้วก็มี แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง กินได้คือเก่า ทางพี้ก็เพิ่นก็มักกินอยู่จ้ะพี่น้อง บานแล้วเพิ่นก็กินอยู่ ผู้มักบานก็ว่ามันหอมดีเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ผู้มักดอกบานก็มีจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ายายหนอมก็สิบ่เก็บเอาหมดดอกจ้ะพี่น้อง เก็บพอได้กินซะก่อน อันเหลืออยู่ต้นนี้ก็สิอันนั้นซะก่อน ก็สิเอาอันไว้ถ้าเก็บอันให้แม่ค้าตลาดนัดเพิ่นนำพร้อมจ้ะเพื่อนๆ จ้า เพราะว่าเจ้าของก็คือสิกินบ่เบิดดอก เพื่อนๆ พี่น้องๆ เฮาก็ โอ้ มันคุ้มค่าพี่น้องจ้า ตุ้มลูก ตุ้มพี่ตุ้มน้องคักหลายจ้ะพี่น้อง บ้านใดคิดอยากก็มาเก็บ ก็มาเก็บกินนำกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง แถวละแวกใกล้กันเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็บ่ได้ว่ากันจ้ะพี่น้อง กินนำกัน เหลือกินเฮาก็จั่งขายเนาะ คันกินบ่ทันมันก็สิบานถิ่ม คันเฮาบ่เก็บขายจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็มีแม่ค้าตลาดนัดมาจองอยู่ตลอดจ้ะ คันมีเพิ่นก็บอกโทรเอิ้นแหน่เด้อว่าซั่น ยายหนอมเบิ่งแล้วหลายจ้ะพี่น้อง หลายเติบอยู่ หลายเติบอยู่ สิได้โทรเอิ้นเพิ่นอีหลีซั่นล่ะพี่น้องจ้า บ่ทันดอก กินบ่ทันดอก เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยกินคักปานใดเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยกินเก่งคือบ้านเฮาปานใดทางนี้จ้ะเพื่อนๆ จ้า ยายหนอมกะเนี่ยยังเหลือหลายเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆ อยู่เทิงต้นก็ยังเหลือหลายเติบอยู่ ก็สิเก็บออกให้เพิ่นแตกออกมาอีกจ้ะพี่น้อง คันเฮาเก็บยอดเก็บดอกออกแล้วเพิ่นก็สิออกมาอีก เพิ่นก็สิออกตามกิ่งมาอีกจ้ะเพื่อนๆ จ้า คันเฮาบ่เก็บออก คันเฮาปล่อยให้เพิ่น บานเพิ่นแห้งคากิ่งเพิ่นก็สิบ่ค่อยออกง่ายจ้ะเพื่อนๆ คันเฮาเก็บ เด็ดอ่อน เด็ดยอดออก เด็ดดอก เด็ดทวนดอกเพิ่นออกหั่น เพิ่นก็สิออกใหม่ เพิ่นก็สิแตกขึ้นนำอันแก่ นำกิ่งนำหยังเพิ่นนี่พี่น้อง ซาบรากเพิ่นเด้อ เป็นตาสะออนคือหยังนี่ อยากให้น้ำเพิ่นได้เป็นเนาะ แต่ก็เป็นตลอด จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นหลายจังซี้พี่น้อง จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นหลาย บางช่วงเพิ่นก็สิเป็นบ่เต็มที่ แต่ก็บ่เคยขัดต้นล่ะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ บ่เคยขัดต้น ได้กินมาตลอดจ้ะพี่น้องจ้ะ คุ้มค่า คุ้มค่าอีหลี ต้นนี้ปลูกไว้แต่สมัยปู่ย่าตายายเพิ่นก็ทนอีหลีจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ทนอีหลี หลังจากหมู่เขาก็ไปแต่โดนแล้ว แต่ว่าเธอนี่อยู่นี่ตลอดจ้ะเพื่อนๆ มันรู้ทางได้กินปานหยัง ยายหนอมแฮ่งเป็นผู้มักผักกระเดาเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เป็นผู้มักผักกระเดา ก็บ่อึด พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้องจ้า จากคลิปนี้ยายหนอมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ ยายหนอมก็ขอฝากยายหนอมคนรักสวนนะเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า คันมักคันชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม